ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ทำไมครับทำไม
ยางรัดผม
นับหนึ่งนับหนึ่ง
แม่
ทำไม
ไม้จิ้มฟันมันตากแดดนาน
ทำไม
ไม้จิ้มฟันอันหน้าไหม
นับสอง
นับสอง
อุ้ยดูอีร่มนี้สิ
ทำไม
มันทำตัวหน้าเหมือนไส้
ยังไง
ร่มกันแดด
ร่มกันแดดกันแดดแม่
อ๋ออ๋อร่มกันแดดอุ้ยอันนี้บ่อเกลือนี่เรียกว่าบ่อเกลือกอล์ฟ
บ่อเกลือโบราณ
บ่อเกลือโบราณ
ไม่ได้
อุ้ยไม่นับหรอนี่ไม่นับหรอ
ไม่
ไม่นับอุ้ยอะไร
เขียนผิดนะแม่
ทำไม
อย่าให้หนูต้องสอน
ทำไม
ชาดาวอินคาอะไรชาดาว on table
อ๋อ
ไม่นับเนาะไม่นับ
นี่
ชาดา
สรรพคุณมีหลายอย่าง
อ่ะ
มีโอเมกา มีโอแคนาดา มีโอเม็กซิโก
เอาเอาไปทำยังไงอะคะผู้ใหญ่ไปผสมน้ำร้อนผสมน้ำเย็นหรือผสมน้ำน้ำอัดลมหรือไงฮะ
ตัวนี้ผสมน้ำอุ่นแล้วก็อ่าเอาเอาเท้าลงไปแช่
แช่ได้เลย
ในสัดส่วนของในสัดส่วนยังไงคะ
ในสัดส่วนของยี่สิบสี่ สามสี่ สามห้า
สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมา
ประมาณนั้น
รูปร่างขนาดนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปไปที่ที่เกลือสปานะครับแต่เนี่ยนี่นี่ต้องซื้อของผมไปก่อนนะ
อ้าว
ต้องซื้อของผมก่อน แสดงว่ามาไม่ถึงถ้าไม่ซื้อแสดงว่ายังมาไม่ถึง
หนูยืนเกาะเสาอยู่เนี่ยเขาจะมา
แล้ว
ถึงได้ไง
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเกลือบอกเกลือโบราณ
ก็ต้องซื้อพูดแล้วเราก็ไปไปแช่ที่นู่น
อ๋อจะได้ไปนี่ไม่มีให้แช่ด้วยใช่ไหม
ยังไม่มีต้องซื้อจากที่นี่ไปที่นู่น
อ๋อ
เราเป็นแบบห่วงโซ่ไงคุณบริการแช่ผมขายไง
อ๋อ
อืม
ชอบชอบชอบคำว่าห่วงโซ่
อยากทำสปาไหมสปาไหมครับ
เออมันเลิศเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือขัดผิว
มาก่อน
อันนี้คือขัดเท้า
ถ้าไม่ซื้อ
อันนี้คือขัดฟัน
ไปแล้วไม่ได้ทำ
ทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ขัดใจหนูอยู่ตอนนี้หนูถามแล้วคุณพี่ไม่ตอบคุณพี่ขัดใจอยู่
แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่ขายของอยู่เราขัดลาบอยู่ตอนนี้
ขัดลาบใช่
เฮ้ยมันยังไงอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ขัด
ไม่ก็แอบน่าสนเนาะแค่เท้าแล้วมันยังไงอ่ะ
ข้อเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือช่วยสมานแผลรักษาแผลนะครับสมัยก่อนเนี่ยเกลือมีความสำคัญในการศึกมาก เพราะว่าการรักษาแผล
ใช่หรือ
เนี่ยเวลาโดนโดนบาดฟันชั่วเอาเกลือเขาราด
โดนฟันไงนะ
โดนฟันชั่วเอาน้ำเกลือมาปุ๊บก็ราด
หายเลย
แสบ
แสบ
จะลองดูไหมล่ะ
เทยเที่ยวไทย